คำเตือนคลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้อาจจะมีคำพูดที่หยาบคายและเหน็บแนม และอาจจะเข้าข้างฝั่งตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือเชียร์ทีมที่ถูกเหน็บแนม ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไอ้สัตว์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีท่านทุกผู้ชมทุกคนต้อนรับเข้าสู่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะผม นัดนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 31 ของแมนยูนะครับผมเป็นเกมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะหลังจากนัดแรกนะครับผมบุกไปเสมอเชฟฟิลด์ในบ้าน3-3นะครับผมแหมนัดแรกก็เกือบชนะนะครับแต่พลาดท่าเสมอนะครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูวันนี้นะครับผมมากับแผน 4-3-1-2 นะครับบอกกันเลยว่าแผนที่ผมมาเนี่ยมาจากเว็บ WhoScored นะครับผมผู้รักษาประตูก็มี DKR หลัง 4 ตัววันวิสาก้าลินเดเลิฟแม็กไกวชอกลางนะครับผมมี 4 ตัวป็อกบา เฟร็ดแม็กโทมิเน่บรูโน่หน้า 2 ตัวเป็นมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อองโตนี่มักซิยาวนะครับผมเหมือนเป็นแผน 4-4-2 นะครับผม 4-4-2 แบบ diamond นะครับทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาในแผน 3-5-2 นะครับผมผู้รักษาประตูมัวกองหลัง 3 ตัวบัสแฮมโอคอนเนลนะครับผมเป็นญาติกับโอคอนเนอร์นะครับผมทุย โรบินสัน กองกลาง 5 ตัวนะครับผมมีบลาดอตลูนสตรามนอร์วูดเฟดสตีเฟนนะครับกองหน้า 2 ตัวมีแม็กเบอร์นี่แล้วก็โมซัสนะครับผมนะก็บอกเลยว่ากูไม่รู้จักนะครับผมไอ้นักเตะเชฟฟิลด์กูรู้จักแต่โอลิเวอร์นอร์วูดนะครับคนเดียวนะฮะก็อ่านชื่อผิดก็ขออภัยแล้วไม่ทันเริ่มไม่ทันอะไรเลยครับผมแมนยูบุกมาแล้ววานวิสาก้าแม็กโทมิเน่ ไม่รู้ว่าคืนนี้นะครับผมทางฝั่งโอเล่กุน่าโซชาจะจัดทางป็อกบาลงเล่นพร้อมกับบรูโน่หรือเปล่าบรูโน่จังหวะนี้ยิงโอ้โหไปติดเซฟครับผมเกมนี้บอกเลยว่าดีนเฮนเดอร์สันนะผมไม่ได้ลงนะผมเพราะว่าเป็นการยืมตัวมาจากแมนยูนะฮะ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถลงเจอทีมเก่าได้แต่ลูกนี้บรูโน่หลุดมาแม่งยิงไม่เข้าเราผู้รักษาประตูโชว์เหนียวไปหนึ่งจังหวะครับผมโอ้โหแมนยูทักทายก่อนครับจังหวะแรกเพียงแค่3 นาทีเกือบ4 นาทีครับผมบรูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมุมมาใครได้มองหรือเปล่าแรชฟอร์ดมงแล้วโอ้โหไอสัตว์ไม่ตรงกรอบไปเอาก็ไม่ทันแล้วนะครับผมน่าจะเป็นลูกเตะจากริมเส้นนะครับผมนะ เอสมัวนะครับผมไอสัตว์สงสัยตานี่ไม่ค่อยจะดีนะครับ แมนยูตัดบอลได้ครับผมตามระเบียบนะครับบอล ชั้นเชิงสูงกว่านะฮะ สตีเฟนครับผมอ้าวโดนลุม2เรียบร้อยแล้วแมนยูมักซิยาวมึงจะไปคนเดียวยังไงครับผม ให้ป็อกบาออกมาทางซ้ายลูกชอจะเปิดหรือเปล่ายึกยักหนึ่งจังหวะแล้วเปิดด้วยขวาผู้รักษาประตูเซฟอ้าวยังไงครับจุดโทษหรือเปล่า ผู้รักษาประตูผู้ตัดสินนะครับผมอ้าว เข้ามาคุยกับทั้งสองคนนะครับผม ดูกันอีกทีครับลูกชอมาจังหวะนี้แม่ยึกหนึ่งจังหวะแล้วโอ้เหมือนจะโดนทำฟาวนะครับลูกชอหรือว่าไปทำฟาวเขาอ้าวชี้หน้าเป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะ ชี้หน้าชี้หน้าครับผมชี้หน้าโอลิเวอร์นอร์วูดอ้าวเด็กเก่าแมนยูเหมือนกันนะครับผม โอ้โหเกือบในเส้นอยู่แล้วไอชิบหายทำไมกรรมการไม่ให้เข้าเส้นไปเลยล่ะ บูโน่เปิดมาแล้วป๊าป้ามงวืดครับผมไอสัตว์ นักเตะเชฟฟิลด์เก็บได้นะครับผมแม่งชื่อมึงอ่านยากนะครับผมขอบางตัวอ่านยากไม่อ่านนะฮะ เอาครับผมป๊อกบาครับ10 นาทีแรกแมนยูก็กดดันอย่างต่อเนื่องนะผมแม็กโทมิเน่ให้ป๊อกบา เปิดเองครับผมแล้วมักซิยาวโอ้โหเป็นแรดฟอร์ดครับขออภัยไม่ได้มงครับผมเชฟฟิลด์เคลียร์ออกมาบลาด็อกให้โอลิเวอร์นอร์วูดข้างหลังแม่จะขึ้นหน้าก็ไม่ได้นะผมต้องเล่นหน้าโกเอ้าผู้รักษาประตูทำเฮียนะครับ <laughs> โอ้โห โชว์เหวอแดกไปหนึ่งจังหวะครับผู้รักษาประตู หวานบิซาก้าแม็กโทมิเน่ครับผมโอ้โหกองกลางแมนยูวันนี้บุกขึ้นมาทั้ง3ตัวเลยแล้วปอกบาหาจังหวะจะยิงโอ้โหไม่ได้ครับผม เฟล็กนะครับผมมากับนางสกัดไม่ได้แล้ว มูเซตนะครับผมเฮียชื่อมึงมูเซตนะครับ ทีแรกกูนึกว่ามันชื่อโมซาร์ทนะครับผมไม่ใช่นัก ดนตรีนะฮะ ก็ยังเคาะบอลครับ เชฟฟิลด์โอ้โห สุดยอดครับนักเตะเชฟฟิลด์วันนี้ให้อ้าวแมนยูก็เสียเหมือนกันครับไอสัตว์เอ้ยกูเพิ่ง จะแบบพูดประชดเชฟฟิลด์ไปมึงเสียซะแล้วครับนักเตะแมนยู ไอสัตว์ให้กูประชดนิดนึงไม่ได้เลยครับโอลิเวอร์นอร์วูดแหมคืนหลังอย่างเดียวครับเชฟฟิลด์มันมาอุดแน่นอนครับแต่แมนยูทำไมนัดนี้มึงไม่รีบ หลังจาก10 นาทีแรกผ่านไปมึงก็ไม่รีบเลยนะครับผมบรูโน่ครับ แม็กโทมิเน่นะครับผม เพิ่งต่อสัญญาเอ้าแรดฟอร์ดพี่มาเอาจังหวะนี้ก่อนครับเปิดโอ้โห ไม่ได้ครับผมนักเตะเชฟฟิลด์สกัดออกมาครับอ้าวเคลียร์ออกมาไม่ดีเข้าทางวันบิสซาก้ามึงไปยังไงซาก้าเข้ากลางก่อนแม็กโทมิเน่แทงให้บูโน่เฟอร์นันเดสยิงไปติดนะครับผมโรบินสันแล้วมาซิเจ้ายิงอีกทีไอสัตว์หลุดกรอบครับผม โอ้โหเป็นลูกที่ไม่น่าจะพลาดแต่ก็เสือกพลาดนะครับสำหรับอองโตนี่มาซิยาวตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะฮะที่เจอทางสเปอร์นะครับผมโอ้โหยิงไม่ได้ลุ้นส้นตีนอะไรเลยครับ โอ้โหก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับผมสำหรับแม็กโทมิเน่นะครับผมแหมวิ่งเยอะที่สุดในเกมไปแล้วนะฮะ ก็เพิ่งต่อสัญญากับแมนยูไปนะครับถึงปี 2025 นะครับผมเยดเคก็ถือว่าอยู่กันยาวๆฮะ ตอนนี้ผมกำลังจะ 20 แล้วครับผมโอ้โหผม 25 ครับแม็กโทมิเน่หมดสัญญานะครับผมเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะต่อ อยู่กับแมนยูยาวๆจนขวาสั้นหรือเปล่าเอาแล้วจังหวะนี้เชฟฟิลด์มาครับผมแม็กเบอร์นี่ยิงโอ้โห DKR เซฟครับผมแหม นี่แม็กเบอร์นี่แบบน่าจะยิงได้ดีกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่สามารถผ่านพ้นมือของผู้รักษาประตูที่เคยเป็นอดีตนะครับผมอันดับหนึ่งของโลกนะครับผู้รักษาประตูถึงแม้ว่าหลายๆนัดที่ผ่านมาหรือว่าปีที่ผ่านมาเขาจะเสียบอลจนเป็นลูก ที่ทำให้ เข้าประตูนะครับผมนะ ลูกพลาดจนต้องเสียประตูนั่นเองนะครับโอ้โหแมนยูครับผมการครองบอลน้อยกว่าเชฟฟิลด์นะครับแปลกจริงๆ เปิดมาจังหวะนี้แม็กโทมิเน่เคลียร์มาครับผม บอลด็อก สตีเฟนจะแหมจะชิปมาให้ ไอ้บอลด็อกนะครับผม ไม่ได้ฮะโอลิเวอร์นอร์วูดเตะมุมครับผม เล่นลูกสูตรหรือว่าเล่นสั้นๆหรือเปล่า อ้าวเรียบร้อยครับผมเปิดอย่างสวยไปติดหน้าพวกเดียวกันมึงทำไปเพื่ออะไร <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ DKR เปิดมาจากเส้นทุยเส้นเขตประตูครับผมไอสัตว์ลิ้นกูก็พันหมดเนี่ย ไอ้ห่าต้องไปฝึกพูดใหม่แล้วนะครับผมหลังๆนี้ไม่ได้ให้ลิ้นพันกันครับ บอลดอกมาแม็กเบอร์นี่แม่ปล่อยบอลหลอกนะครับผมจะกลับไปหลอกตัวเองไปด้วยครับ แล้วแมนยูจะสวนนะครับผมป็อกบาเปลี่ยนแกนมาทางขวาให้กับอารอนวานบิสซาก้านะครับผมวานบิสซาก้าเปิดขึ้นหน้าให้กับแรดฟอร์ดโอ้โหมงไม่ได้ครับเสียบอลแล้วมักซิยาลเก็บบอลได้ให้กับแม็กโทมิเน่ ขวาเติมแต่ไม่จ่ายครับให้บูโน่จ่ายไปติดนักเตะเชฟฟิลด์แล้วเชฟฟิลด์จะสวนครับผมสตีเฟนมาที่ มูเซต เปิดครับผม ได้หรือเปล่า ลินเดเลิฟครับผมคืนหลังให้ดาวิด DKR นะครับผม ไม่รีบไม่พอนะครับผม จะให้เขาบุกมาเป็นระยะระยะครับแมนยู สตีเฟนคืนหลังที่โรบินสันนะครับผม ลูนสตราม โรบินสัน เล่นกัน2คนครับ สตีเฟนครับผมสตีเฟนเจอหลาดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม บาสแฮมบอลด็อก เฟกมาที่บอลดอกแล้วเปิดขึ้นมาจะให้แม็กเวอร์นี่ให้ที่แม็กไกวมงออกไปครับผมแหมมงสกัดไว้สวยงาม แต่ก็นักเตะก็เก็บบอลไม่ได้นะครับผมบอลอยู่ที่เชฟฟิลด์ครับเฟกสตีเฟนมึงยังไงฮะเฟกแทงมาที่แม็กเบอร์นี่อ้าวกองหลังแมนยู จะป้องกันได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้โอลิเวอร์นอร์วูดเปิดมาไปติดพอป็อกบาแล้วจะไปได้ทุยแล้วจะได้เป็นลูกเตะมุมสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผม ตอนนี้เฟล็กเป็นคนเตะมุมนะครับผมเปิดด้วยซ้ายแล้วมงสกัดออกมานะครับผมน่าจะเป็นแม็กโทเมเน่นะครับที่มงสกัดออกมา แมนยูจะสวนแล้วครับผมโยนมาให้มาคาแรดฟอร์ด แม่โยนไม่ค่อยดีนะครับผม แล้วก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับเสมอกัน0-0นะครับผมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผม แมนยูมีโอกาสทักทายไปก่อนนะครับผมจากลูกแรกของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะไม่ถึง5นาทีนะครับแต่ว่า ยิงไม่เข้านะครับผมไปติดเซฟนะครับผมก็ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับผมแมนยูครับ ตกต่ำไปแล้วนะครับหลังจากครึ่งแรกมาครึ่งแรกเริ่มมาไม่กี่นาทีนี่บุกเอาบุกเอานะครับหลังจากนั้นก็ครองบอลแทบไม่ได้นะครับแมนยู 43-57 นะครับแต่การยิงแมนยูก็เยอะกว่านะครับ3-1นะครับแต่ตรงกรอบ2ครั้งยังไม่เป็นประตูนะครับเชฟฟิลด์ตรงกรอบ1ครั้งก็ไม่เป็นประตูเหมือนกันผู้รักษาประตูเซฟไปครั้งละ1รอบนะครับผมไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาฮะ คราวนี้เชฟฟิลด์จะได้บุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับผม ครึ่งแรกนี่มีโอกาสหลุดไปนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับผมติดเซฟผู้รักษาประตูที่เคยเป็นอดีตนะครับผมมือหนึ่งของโลกและจักรวาลนี้นะฮะเปิดมาแฮร์รี่แม็กไกวร์ดักบอลไว้ได้วานบิซาก้าครับผมเปิดอีกแล้วให้กับมาคาแรดฟอร์ดมง มันไม่ได้ครับผมเล่นบอลโยนอย่างนี้กองหน้าเราไม่ใช่แบบสายตัวใหญ่ครับแต่มึงจะเปิดทำไมฮะมึงไม่เล่นลูกเลียดไปครับไอสัตว์เอ้ย ลูนสตรามเปิดมาแม่เหมือนกันครับผมสองทีมมึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหอ้าวอย่างดีที่มักซิยาวเก็บบอลได้ป็อกบาเห็นเพื่อนซ้ายไหมครับอ้าวไม่เห็นให้แม็กโทมิเน่ หยอดให้ที่แรดฟอร์ดก็ไม่ถึงอีกแล้วครับผมจะเล่นลูกเปิดกันทำไมพวกมึง กองหน้าเราแบบสายความเร็วนะครับไม่ใช่สายพละกำลังให้หม่งสู้กับเขานะฮะมันไม่ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าเกม แมนยูจริงๆมันเป็นอย่างนี้หรือว่าบอทในเกมมันโง่นะครับผมแม็กโทมิเน่ชิปมาอีกแล้วครับผมไอสัตว์เอ้ยมึงจะชิปอะไรหลายรอบนะครับชิปหายผมว่าชิปหายแล้วล่ะ ป็อกบา ให้บูโน่เฟร็ดนะครับยังไงคืนป็อกบาออกมาซ้ายลูกชอมึงคืนเฟร็ดอีกแล้วโอ้โหเล่นกันฮะ เป็นสามเหลี่ยม แล้วอองซิยาวได้บอลจะชิป แรดฟอร์ดไม่รู้กันนะครับผม เชฟฟิลด์ก็เอาบอลไปแดกอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม บอลด็อก บาสแฮม โอคอนเนอร์นะครับผมคนนี้นี่น่าจะเป็นญาติกับไรอันโอคอนเนอร์นะครับผม สายซิ่งเหมือนกันครับเฟส แม็กโทมิเน่ พอป็อกบา ก็ยังไม่โชว์อะไรเลยนะครับผมสำหรับป็อกบาได้ลงคู่กับ ได้ลงเล่นกับบรูโน่นัดนี้นะครับผมอ้าวแล้วแทงออกมาทางซ้ายให้กับลูกชอเปิดเข้าไปแรดฟอร์ดไม่ได้มงนะครับผมโดนมงเคลียร์ออกมา สตีเฟนคือหลังที่โรบินสันโอคอนเนอร์ เล่นกัน2คนที่โรบินสันนะครับผม มาทางซ้ายที่สตีเฟนเปิดมาเฮดดี้มาไกลมงเคลียร์ออกไปอ้าวเฟสเหมือนจะปล่อยบอลครับ เข้าทางเชฟฟิลด์อีกแล้วครับผมโอ้เชฟฟิลด์ก็ครองบอลเหนือกว่าแมนยูอีกแล้วนะฮะ เหมือนครึ่งหลังเชฟฟิลด์จะ ต้องการแต้มนะครับผมไม่ได้เพียงแค่มายันเสมอเหมือนในครึ่งแรกนะครับ ปอกบาสกัดได้ดีครับเฟสให้ที่ลูกชอเปิดมา แรดฟอร์ดทำดีครับมาที่มักซิยาวไปมักซิยาวมึงโชว์ skill หน่อยเพื่อนโดนบังแล้วอาจารย์เป่าหรือเปล่าเป่าสิไอสัตว์เอ้ยเป่าแล้วครับผมแหมกว่าจะได้ฮะ อาจารย์เรียกมาตักเตือนนะครับผมโอคอนเนลนะฮะ ไปไปไปมึงไปตรงนั้นมึงทำฟาวมึงไป ดูครับมักซิยาวแหมมึงไม่โชว์ skill ฮะแค่ตัวบังบอลไว้แล้วก็ให้เขามาขัดขานะฮะ โอคอนเนลมึงฟ้องอะไรฮะ เห็นฟาวชัดเจนมึงจะฟ้องอะไร มึงอย่าเถียงมึงอย่าเถียงไอ้สัตว์มึงอย่าเถียง ทีมกู บูโน่นะครับผมแมนยูได้เปอร์เซ็นต์ของบอลเพิ่มขึ้นมา 2% บรูโน่เปิดมาแรดฟอร์ดได้บอลคืนมาที่บูโน่บูโน่ยังตัวบังบอลไว้แล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบครับผมไอสัตว์เอ้ย เหมือนเกมหน้าที่แล้วที่เจอกับสเปอร์นะฮะแหมมีโอกาสต้องส่องนะครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดส เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยพอใจนะครับผมที่มีช่องแล้วไม่ค่อยส่งแล้วมีช่องยิงอย่างเดียวนะฮะบรูโน่ ก็70นาทีตอนนี้ทั้ง2ทีมแม่งก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับกูไม่รู้ว่ามึงจะแก้เกมหรือเปล่าเปลี่ยนได้ตั้ง5ตัวแต่สึกไม่เปลี่ยนกันสักตัวนะครับ หรือว่าไม่มีตัวแก้เกมแล้วสำหรับแมนยูเรา มึงส่งมหาเทพเจสซี่ลินการลงมาก็ได้สัตว์กูไม่ว่าหรอก อ้าวจ่ายอย่างนี้นะครับแม็กโทมิเน่เผาบ้านตัวเองครับ มูเซตทางซ้ายให้สตีเฟนสตีเฟนยังทันนะครับผมสตีเฟนล็อก1จังหวะ จะเปิดหรือเปล่ายังล็อก2จังหวะแม็กโทมิเน่เข้าไปสกัดได้นะครับผมแหมเรียบร้อยฮะ แล้วแมนยูเปลี่ยนเลยครับผมส่งโอเดียนอิกาโลลงมาแทนมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะ แมนยูจะบุกแล้วนะครับผมโอ้โหเชฟฟิลด์ก็บุกเช่นกันครับจังหวะนี้เชฟฟิลด์เปิดมาแล้วอ้าว ได้ฟาวล์นะครับผมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แล้วบรูโน่ครับผมดูกรรมการเข้าไปตักเตือนนะครับผมเหมือนจะไป ทำฟาวล์ใส่ผู้เล่นเชฟฟิลด์นะครับผมนัดนี้ผมให้บรูโน่เป็นกัปตันทีมเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นหัวใจของแมนยูไปแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนเจสซี่ลินการ์ดนะครับผมให้ตำแหน่งเนื้องอกของเขานะครับผมนะก็คือส่วนที่ไม่ค่อยจะสำคัญกับร่างกายเท่าไหร่นะครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมโอลิเวอร์นอร์วูดมึงจะ ส่งทีมเก่าลงนรกหรือเปล่าครับแหมเปิดมาไม่ดีนะฮะ ก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับผม เปลี่ยนตัวไปแค่คนเดียวนะครับแมนยู ดูว่าอิกาโลจะลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าครับผมเปิดมาให้กับอิกาโลอิกาโลหม่งไม่ได้นะครับผมเข้าทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สตีเฟนครับผม มูเซต แม็กเบอร์นี่เขินที่เฟล็กครับเฟล็กให้ที่แม็กเบอร์นี่อ้าวไปทำทางแล้วมูเซต โอ้โหโดนลุม2แล้วโอ้โหยังมีโอกาสได้ยิงซับด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับผมแม็กเบอร์นี่โอ้โหเชฟฟิลด์บุกขึ้นมานำแมนยูครับไอสัตว์เป็นไปได้ยังไง ไอสัตว์แมนยูในเกมมึงเป็นเหี้ยอะไรครับผมเอาแล้วครับงานงอกแล้วนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อกี้กองหลังมึงยืนกัน 4-5 ตัวแต่ว่ามึงไม่เข้าสกัดเลยสักตัวครับ ดูกันอีกทีนะครับผม โอ้โหเล่นกัน 2-3 คนครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมูเซตแทงให้แม็กเบอร์นี่โอ้โหยิงด้วยซ้ายนะครับผม คนที่ต้องประกบไอ้แม็กเบอร์นี่ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแต่ว่ามึงหายไปไหนครับโอ้โห อยู่ห่างเป็นวาครับแล้วให้เฟสเข้าไปเสียบอย่างนั้นไอสัตว์เอ้ยแฮร์รี่แม็กไกวร์เสียหมดครับผมค่าตัวกองหลังที่แพงที่สุดในโลกและจักรวาลและดาวอังคารนี้ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนี้เรียบร้อยครับผมต้องเปลี่ยนแล้วครับโอเลกุน่าโซชา ต้องเอามาร์กซิยาวออกไปแล้วนะครับผมหลังจากครึ่งแรกมีโอกาสส่องแต่แม่งยิงออกไปไหนไม่รู้ครับ เอาแล้วครับรับแล้วนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแมนยูครับมึงจะทวงสกอร์คืนได้ยังไงครับ ไอ้เหี้ยถ้าของจริงเป็นอย่างนี้นี่กูแบบน่าจะเลิกดูแล้วล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยพ่อมึงตาย ในเกมมึงเล่นได้ห่วยแตกมาก นี่ไงจะให้เขาบุกมาอีกแล้วขนาดเขาตั้งรับไอสัตว์มึงยังให้เขาบุกมาแล้วยิงโอ้โหเกือบเข้าไอ้เหี้ยพ่อมึงตายมึงโชว์อีกแล้วครับแมนยู อันนี้ในเกมนะครับในผมขอย้ำว่าในเกมนะครับถ้าเป็นของจริงนี่ไอสัตว์กูจะเลิกดูตั้งแต่30นาทีแรกนะครับโอ้โหมูเซตยิงจังหวะนี้ดีที่มันไม่ตรงกรอบตรงกรอบกูก็เรียบร้อยแล้วไอสัตว์ เปลี่ยนอีกแล้วครับเอาหัวใจกูออกไปแล้วครับแล้วส่งควรมาต้าลงมานะครับผม โอ้โห ขนาดบูโน่อยู่มึงแทบไม่มีโอกาสแล้วนะครับครึ่งหลังมึงส่งควรมาต้าผู้เชื่องช้าลงมามึงคิดว่ามึงจะได้บุกไหมไอ้เหี้ยมึงคิดอะไรกันอยู่ครับแมนยู ตัดบอลได้ดีครับตัดบอลได้ดีอย่างเดียวครับแล้วจะจบสกอร์ได้หรือเปล่าควรมาต้าแทงให้ กินวูดเอาปอกบาได้บอลจะให้ที่อิกาโลโอ้อิกาโลยืนซื่อบื้อครับผมเมื่อกี้โอ้โหทำให้เสียบอลครับเหลือ3นาทีครับ2นาทีแล้วครับไอ้สัตว์เอ้ยจะหมดเวลาแล้วฮะแมนยูก็ นะครับยังเล่นบอลเนิบๆนะฮะ นี่ครับผมก็เหมือนจะปล่อยหมดเวลาครับปล่อยแพ้คาบ้านไปครับมันเป็นอย่างนี้ ครับเฟก ชิปมามูเซตโอ้โหลินเดเลิฟมึงสูงกว่าเนี่ยมึงยังแทบจะหม่งไม่ได้นะครับผมโอ้โหจบแล้วครับทดเวลา3นาทีครับ สตีเฟนขึ้นไปอีกแล้วครับวันบิสก้าดวลกับวันบิสก้าโอ้โหแต่ไม่โทมิเน่เข้าบอลก่อนแล้วก็ฟาวนะครับผมโอ้โหจบเกมแล้วครับกูว่าอย่างนี้ เสียฟาวไม่พอนะฮะแหม นาทีสุดท้ายของการทดเวลาแล้วด้วยครับผมโอ้โหแม็กโทมิเน่เข้าสกัดจังหวะนี้กูอยากจะยกเลิกสัญญาเลยนะครับผม ล้อเล่นนะครับแต่ของจริงนี่เขาเล่นดีนะครับเล่นดีนะฮะไม่เหมือนในเกมส้นตีนนะครับผม อะไรที่เป็นเกมมึงก็อย่าไปเชื่อมากนะครับโอลิเวอร์เนาะวูดเปิดมา มึงมองเข้าไป2ลูกเลยไอ้สัตว์ โอ้โหหมดเวลาครับกูว่าเปิดมา คุยมึงแพ้คาบ้านไอ้สัตว์ มึงเล่นได้ส้นตีนมากกูขอชื่นชมไอ้สัตว์ชื่นชมเชฟฟิลด์ไอ้เหี้ย แพ้คาบ้านไปแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-1จากลูกยิงของแม็กเบอร์นี่นะครับ เลวระยำมากครับผมดูสถิติครึ่งหลังครับ ครองบอล 41% นะครับผมให้เข้าครองบอลตั้ง 59% นี่คือมึงเล่นในบ้าน แล้วโอกาสยิงครึ่งแรกอ่ะมึงยิงไป4ครั้งมึงก็ยิงเหมือนเดิม ให้เขายิงเพิ่มขึ้นมาไม่พอให้เขายิงเข้าเป็นประตูอีกดูการส่งบอลของมึงมึงส่งบอลสำเร็จ74ครั้งเขาส่งบอลสำเร็จ125ครั้ง โอ้ยกูละเซ็งกับมึงจริงๆอีเหี้ยถ้าในเกมถ้าของจริงเนี่ย นี่ในเกมนะผมบอกก่อนเลยนะครับผม AI มันอาจจะโง่นะครับแต่ของจริงถ้าเป็นอย่างนี้กูเลิกดูตั้งแต่30นาทีแรกไอสัตว์ห้องตาย มาดูครับโอ้โหแม็กเบอร์นี่นะครับผมได้เป็น Man of the Match ในเกมนี้ไปส่วนทาง DKR ของเราครับได้ 5.0 ครับผมไอสัตว์เอ้ยน้อยที่สุดในทีมแล้วแหละไอ้เหี้ยห้องตาย น้อยที่สุดในทีมจริงๆนะครับผมเฮ้ยเอ้ยทำไมมึงเป็นอย่างนี้กูไม่อยากให้ของจริงเป็นอย่างนี้ถ้ามึงแพ้คาบ้านนี่คือมึงไม่ต้องลุ้น top four แล้วกูบอกเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหแต่ยังไงเราก็จะดูนะผมคืนนี้อย่าพลาดนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเชฟฟิลด์นะครับผมเวลา เที่ยงคืนนะครับของวันที่ 24 มิถุนายน 2020 นะครับผมนะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบการพากย์ส้นตีนเร็วระยำอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong แล้วเจอกันใหม่นะผมเกมหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรนะก็ติดตามกันไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเซ็งชิบหายฮะเกมนี้